สวัสดีค่ะ สวัสดี วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้ก็บ่ายสองเด้อค่ะ บ่ายสองโมง ยายอ่อนเอาอั่น ของอันบล็อก กระเป๋าเทิงหลังคารถไหมค่ะ ขึ้นมาเก็บ ยายอ่อนเลย <laughs> ลิท่าแดนบ็อกซ์ยายอ่อนอัน สิถ่ายวิวอันรอบบ้าน หม่องยายอ่อนอยู่ให้เบิ่ง เบิ่งค่ะ ลูกชายปั่นจักรยานขึ้นเขา นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของอัน ป่ารอบๆบ้านยายอ่อนเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นป่าไม้ ของป๋าดอกค่ะ วันของยายอ่อนของสามียายอ่อนกับลูกชายเพิ่น เพิ่นหุ้นกันนี่ค่ะ ก็คือบ้านยายอ่อนนี่สิมีน้ำตกทั้งสองทางเลยค่ะเด้อ อันนี้ยายอ่อนว่าสิเฮ็ดอัน ตู้อบแบบซาวน่านี่ค่ะ พูนลงไปฝุ่นกันเพื่อน ขึ้นไปพูนล่ะค่ะยามยายอ่อนเก็บเห็ดยายอ่อนก็สิแม่นหมดเด้อค่ะนี่ป่าเห็ดยายอ่อน กะ บรรยากาศเฮืออากาศอันรอบบ้านนี่ยายอ่อนนี่มันสวยงามค่ะ มันดีแล้วมันเป็นของส่วนตัวของเจ้าของเอง ยายอ่อนก็เลยอั่น เชิญชวนเพื่อนๆพี่น้องป้องปาย ถ้ามานอร์เวย์ก็ติดต่อมาหายายอ่อนเนี่ยค่ะ ปางว่ามาเล่นมาเยี่ยมยามถามข่าวกันเนาะค่ะเนาะ ยายอ่อนยินดีต้อนรับทุกคนเด้อค่ะ เพราะว่า ยายอ่อนก็มีบ้านให้พักอยู่ให้พักฟรีเด้อค่ะ หมายถึง ใครเดินทางมากะติดต่อยายอ่อนมาค่ะสิได้มาเยี่ยมยามถามข่าวกัน อันนี้ก็คือ น้ำตกอยู่บ้าน แล้วก็น้ำตกอันหนึงสิอยู่ติดกับตัวเรือนยายอ่อนเลย นี่ค่ะ หลายอันพันอย่างกันป่าเห็ดยายอ่อน แล้วก็สิเป็นทางอัน ยายอ่อนสิตัดฟืนอยู่ฝั่งอีกทางหนึ่ง อันนี้ก็สิเป็นทางปั่นจักรยานของลูกชายค่ะเพิ่น ขึ้นไปนี่ก็เป็นทางนี่ค่ะ เพิ่นมัก ปั่นจักรยานเทิงเขา ไปก็ไปย่างลงไปบ้าน